สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมีแนวทางดีๆของอาจารย์มินนะครับ ชัยภูมิเด้อนะครับ มาฝากมาต้อนนะครับ พอดีทางอาจารย์เล่านะครับ โทรมาหาหมอรวยนะครับ ว่ามีแนวทางดีๆมาแบ่งปันนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทางดีนะครับ เลขเพิ่นก็เข้าดีอยู่ตลอดอยู่ เพิ่นว่าว่าซั่นนะครับ ก็เลยอยากมาลงช่องแบ่งปันเอฟซีทางช่องหมอรวยเด้อนะครับ หมอรวยก็เลยได้มานำเสนอสู่พี่สู่น้องรับชมเด้อนะครับ ทางเอฟซีก็ได้ ก็ลองมาเบิ่งนำกันเด้อนะครับ ว่าเพิ่นให้ตัวใด เพิ่นฝากตัวเลขมานะครับ เพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์เนาะ หมอรวยก็เลยขออนุญาตมาเล่าแทนเด้อนะครับ เพื่อแบ่งปันแนวทางเพิ่นนะครับ ก็ลองชมนะครับ ลองติดตามเบิ่งว่ามักนำบ่นะครับ ตัวเพิ่นเองก็ว่าเข้าดีอยู่นะครับ เพิ่นให้มาบ่หลายดอกครับ ก็ให้มาอยู่แยกบนล่างนะครับ ชุดบนให้มาสี่คู่นะครับ ชุดล่างให้มาสามนะครับ ให้บ่หลายตัวนะครับ ก็ลองพิจารณาลองเบิ่งนำกันว่าเอฟซีท่านใดนะครับ มักนำอาจารย์มินชัยภูมินะครับ ให้มาครั้งแรกนะครับ วันนี้หมอรวยก็พอดีนะครับ มาเฝ้าพ่อนะครับ พ่อมีอาการป่วยนะครับเนาะ เส้นเลือดฝอยตีบนะครับ ก็บ่เป็นหยังหลายปานใดเนาะครับเนาะ พอดีก็มาไวจักหน่อย เพิ่นก็ยกแขนบ่ค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ขาชา ขาแบบบ่มีแรงเนาะนะครับ ก็พอดีทางอาจารย์มินนี่โทรมานะครับ ช่วงหมอรวยมาโรงพยาบาลนี่แหละ มาแบ่งปันนะครับ ก็เลยว่า เออ ช่วงนี้เฮาก็ยังยากอยู่เนาะ มีอาจารย์เพิ่นมานำเสนอแบ่งปันให้ ก็แสดงว่าดวงเฮาอาจจะสมพงษ์กันนะครับ กับอาจารย์มินชัยภูมิ ก็เลยอยากมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องนะครับ เป็นการแนะนำนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นให้มานะครับ มีเลขบนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น 66 นะครับ แล้วก็ 76 64 14 นะครับ เป็นเลขบนเด้อนะครับ สำหรับอาจารย์มินชัยภูมิชุดบนนะครับ ให้มาสี่ตัวส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับ เอาฟังใหม่ทีหนึ่งครับ 66 76 64 14 นะครับ ส่วนเลขล่างอาจารย์ชัยภูมิ อาจารย์มินชัยภูมินะครับ ให้มาสามคู่ครับ มี 38 61 91 นะครับ เลขล่างก็แค่สามคู่คือกันนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่มานำเสนอ มาแบ่งปันเบิ่งนะครับ ลองติดตามลองชมเบิ่งนะครับ เพิ่นให้มาเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ใช้ได้อยู่ เพิ่นว่าเข้าดีนะครับเนาะ เอาลองมาติดตามพี่น้องนะครับ ให้ครั้งแรกจะเข้าบ่นะครับ สำหรับอาจารย์มินชัยภูมิเด้อนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เลขบ่หลายคู่ มีเลขตัวใดตรงใจเฮาบ่นะครับ หรือฝันเกี่ยวเฮานะครับ ให้เข้ากับเพิ่น ก็ลองเอาไปเสี่ยงนะครับ ลองมาเบิ่งนะครับ ใส่กันเบิ่ง หาเพื่อความมั่นใจให้พี่น้องเอฟซีนะครับ ว่าเพิ่นให้มาเนี่ย อาจารย์มินนี่เพิ่นให้มาตัวใดนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขโชว์เด้อนะครับ ขออนุญาต 4 นาทีก่อนพี่น้องนะครับ พอได้เวลานะครับ เฮ็ดคลิปยูทูบนี่ ขั้นต่ำก็ 8 นาทีนะครับ พอดีเพิ่นให้มาเป็นตัวเลขนะครับ บ่ได้เว้าสู่ฟังนะครับ ว่าได้ บ่ได้เว้าให้นะครับ ก็เลยเว้าแทนเนาะมื้อนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนี่ละของอาจารย์มินนี่แหละครับ เอาลองชมกันพี่น้อง ถืกใจ ถืกอกถืกใจบ่นะครับ มักนำก็ต้องคอยลงทุนเด้อนะครับ มักกะเบิ่งไว้นะครับ ว่าเพิ่นแม่นคือเพิ่นเว้าบ่นะครับ เพิ่นกะถือว่ามั่นใจเติบนะครับ จนอยากมาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีเด้อนะครับ เอาก็ลองเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับอาจารย์มินชัยภูมินะครับ เอานะครับ ชุดบนนะครับ ให้มา 66 76 64 14 นะครับ ให้มาอยู่สี่คู่นะครับ ชุดบน ชุดล่าง 38 61 91 เด้อนะครับ สำหรับอาจารย์มินวันนี้ พี่น้องเอฟซีท่านใดมักนำก็ลองพิจารณานะครับ เลือกเอาครับ มักตัวใดนะครับ หรือจะเป็นเลขสี่คู่บนนะครับ สามตัวล่าง ตรงจากกับความฝันเฮาหรือเฮามักนำก็แคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีโชคหมานกันในวันนี้นะครับ สำหรับอาจารย์มินชัยภูมิ ให้ทางช่องเป็นครั้งแรกเด้อนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องว่าสิแม่นความเพิ่นบ่ แม่นคือเพิ่นเว้าอีหลีบ่นะครับ ก็ลองติดตามกันในงวดนี้นะครับ สำหรับอาจารย์มินชัยภูมินะครับ แปลกหูแปลกตาจักหน่อยเด้อพี่น้องนำบรรยากาศมื้อนี้ มาโรงพยาบาลนะครับ มาเฝ้าพ่อนะครับ พ่ออำนะครับ พ่อหมอรวยนี่แหละ เพิ่นป่วยนะครับ เป็นเส้นเลือดฝอยนะครับ ตันตีบนะครับ ตีบตันนี่แหละ แล้วการยกแขนบ่ขึ้นนะครับ นี่เราก็ขาแรงเนาะนะครับ แต่ว่าปากบ่เบี้ยวว่าหยัง ไปเอ็กซเรย์ทางกระนวดแล้ว เขาก็ว่าเส้นเลือดฝอยบ่แตกนะครับ ตีบตันซื่อๆนะครับ เฮ็ดให้แขนขาอ่อนแรงเนาะนะครับ ให้ผู้ใดมีอาการนะครับ หมอเพิ่นเว้าเลยนะครับ ยกแขนขึ้น แขนอ่อนแรงเนี่ยนะครับ กำหยังบ่ได้นี่ เพิ่นว่ามาหาหมอเลยนะครับ บ่ต้องคิดหยังหลายว่าซั่น เพราะว่าให้บ่มีแนวเป็นนะครับ แขนมือเฮานี่ มันต้องยกได้ปกตินะครับ ให้มีอาการอ่อนแรงยกแขนบ่ขึ้นนะครับ ก็ให้คิดว่าอาจจะเป็นเส้นเลือดฝอยแตก ให้ฟ้าวมาหาหมอนะครับเนาะ หรือเส้นเลือดฝอยตีบตันนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับโรคกับภัยนะครับ ที่พ่อหมอรวยนะครับ เป็นนะครับ บอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางหรือการ ได้ป้องกันนะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็อยู่ซื่อคือยกแขนบ่ขึ้นนะครับ ก็ต้องควรมาหาหมอเลยนะครับ หมอแนะนำนะครับ หมอรวยก็ว่าอยู่ หมอรวยก็พิจารณาอยู่นะครับ ว่าเพิ่นปากเบี้ยวบ่ เพิ่นวิงเวียนบ่นะ ก็สังเกตนะครับ พ่อลาวก็ว่าบ่วิงเวียนนะครับ ปากก็บ่เบี้ยว ก็ชัดปกติของเพิ่นอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าบ่น่าแม่นเส้นเลือดฝอยนะครับ ก็ถือว่ามาหาหมอ หมอก็ตำหนิอยู่ว่านะครับ ให้ยกบ่ขึ้น ผิดสังเกตมาโลดนะครับ เพราะว่าคนเฮาปกติอยู่ซื่อแขนจะยกบ่ขึ้น เป็นไปบ่ได้นะครับ หมอว่าจั่งซั้นนะครับ เอา ขอแทรกความรู้แบ่งปันพี่น้องเอฟซีนำเนาะครับเนาะ เป็นปัญหาที่หมอรวยพบเจอกับตัวกับเองนะครับ ก็ฝากพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหมอรวยแหน่เด้อนะครับ ขอคนละคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหมอรวยนะครับ ผ่านปัญหานะครับ กับเรื่องราวการเจ็บป่วยของพ่อเนาะ แล้วก็ยังบ่ลืมจะหาแนวทางดีมาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีนะครับ บางคนก็ว่า อ้าว หมอรวยก็คือลงคลิปช้าแท้นะครับ หรือเพิ่นติดปัญหาตัวใดนะครับ ฮานอยคือลงช้าแท้จั่งซี้นะครับ ก็เนื่องจากพ่อบ่สำบายนะครับ ก็เลยมีปัญหาการลงคลิปช้าจักหน่อยนะครับ เอาครับ ก็ตามต่อพี่น้องนะครับ สำหรับอาจารย์มิน ชัยภูมิเด้อนะครับ ไปทางช่องเป็นครั้งแรกนะครับ หมอรวยก็มาแบ่งปันนะครับเนาะ ก็ลองติดตามเบิ่งหามักนะครับ มักนำกันก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ เลขก็มี 66 76 64 แล้วก็ 14 เด้อนะครับ เป็นชุดบน ชุดล่าง 38 61 19 เด้อนะครับ ก็ตามนี้นะครับ สำหรับอาจารย์มินเป็นครั้งแรกในทางช่อง เอฟซีท่านใดมักนำก็ลองพิจารณา หรือฝันเกี่ยวก็ลองพิจารณา แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ สำหรับผู้ใดสนมัก หรือผู้ใดมักนำก็ลองซื้อลองหาเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับอาจารย์มินชัยภูมิ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องหมอรวยเด้อนะครับ นะครับ ไปโชคหมานตะคอยว่ากันใหม่เนาะ เอานะครับ อาจารย์มินให้มาครั้งแรกนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เบิ่งเป็นหลักฐานว่าเพิ่นแม่นคือเพิ่นว่าบ่นะครับ ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหมอรวยเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ